สวัสดีครับเนาะ ตอนนี้เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับผม พระอาจารย์เป็นไห้มาครับผม เลขฝาโลงครับผม 68 ครับผม 86 นะครับผม บางคนเขียน 69 นะครับเนาะ 69 96 ครับผม งวดนี้ครับผม กลางคืนเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ให้มาแล้วครับผม สามโตครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงให้มาครับ เข้า 86 เต็มๆ ครับผม งวดนี้มาตามต่อครับผมเนาะ มาถามเบิ่งครับผม ค่ำแล้วครับมื้อนี้ ลืมนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผมนี่ เดี๋ยวครับไปหาเพิ่นกันครับผม เพราะว่าได้ยินข่าวมาแล้วครับว่าเพิ่นเลขฝาโลงเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาแล้วครับผม ถามเลยครับผม นี่เนาะครับเนาะ ก็มาถามครับผมว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับ นั่นล่ะ เป็นตัวใดครับเนาะ นี่ครับผม ได้มานะครับ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มางวดที่แล้ว 8668 ครับ อันนี้ก็เพิ่นให้มานะครับ สามโตครับ ได้มาใส่
ห่วย
ฮะ
ได้มานำ
ได้มานำพระอาจารย์เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา
เออ
68 ครับผม 86 นะครับเนาะ เลขฝาโลงเพิ่นนี่ วันนี้ให้มาใหม่ครับผมนี่ 4 ครับผม 5 ครับผม 457 ครับผมเนาะ นี่ครับ 457 ครับผมนี่
โอ้ย เลขมันมาตรงกันหลาย
บ่หลายดอก นี่ ฮัลโหล นี่ครับ นี่สามตัว 457 ครับผมนี่ ถามหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่ มั่นใจบ่ เพิ่นเอามาน่ะ
โอ้
ได้มาเนี่ย เพิ่นได้มาเนี่ย
70 เปอร์เซ็นต์
เนาะ
70 เปอร์เซ็นต์
อย่าว่าร้อยต่อเพิ่นนะหลวงพี่เนาะ 70 เปอร์เซ็นต์ นี่ครับผม เพราะว่า
เสี่ยงมาสองมื้อ ฝันดีทั้งสองมื้อ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้มานะครับเนาะ นี่ครับ สามตัวครับผม 47 457 ครับผมนี่ 457 ครับ นี่ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ว นี่ก็ลูกพี่ครับ อยู่บ้านเดียวกันครับผมเนี่ย นี่ครับ เพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะ มาถามต่อครับผมเนี่ย ถามต่อ มาได้เลขตัวนี้ เอ้า มาถามแน่ มาถามแน่นี่ มันจังใส่เนาะเลขนี่ เพิ่นบ่กล้าออกกล้องครับผม เพิ่นให้มาซื่อเนาะเลขเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เพิ่นบ่กล้าออกกล้องครับผม เพิ่นให้มาซื่อ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาแล้วครับผมเนาะ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งครับ พระอาจารย์ครับผม งวดที่แล้วให้มาครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ 86 ครับผม งวดนี้ก็ให้มาแล้วครับผมนี่ สามโตแล้วครับผม 457 ครับผม นี่ครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อย่าว่ากันเนาะครับ ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เพราะว่างวดที่แล้วครับผม ให้ถืกมาครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ 86 เต็มๆ ครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ เนาะ เพิ่นก็ให้มานะครับผม ตัวใดครับ
457
457 ครับผมเนาะ
จ้ะ
เพิ่นให้มาเท่านี้บ่ครับ
ฮะ
โอ้ ให้มาเท่านี้นะ
ให้มาเท่านี้แล้ว ตัวเดียว
แม่นบ่ ตัวเดียวเลย
เออ นี่แล้ว
นี่ครับผม
เท่านี้ละ ลองซื้อ
งวดที่แล้วนะ ให้มาตัวเดียว งวดที่แล้วฝาโลงบ่
งวดที่แล้วฝาโลงแล้ว
เลขฝาโลง งวดที่แล้วนี่ ครับผม นี่ครับ มาถามนะครับเนาะ เพิ่นได้เลขมาแล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงถูกมาครับผม ถูกมาแล้วครับผม 86 ครับผมเนาะ งวดที่แล้ว ถ้าจำได้ก็ให้มาแล้วครับเด้อ งวดที่แล้ว 86 ครับผม งวดนี้เดี๋ยวเพิ่นให้ตัวใด
ให้ 457
457 ตัวเดียวเลยบ่
จ้า
ตัวเดียวเลยนี่ครับผม
457 ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย แล้วก็งวดที่แล้วให้เลขมันบ่
ให้มา
ฝาโลงเนาะ
ฝาโลงแหละ
เลขฝาโลงครับ งวดที่แล้วให้มา 86 ครับผม นี่ครับ กลางคืนเนาะครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้กลางคืนครับผม ตอนนี้เนาะ มาหาครับผม มาถามมันเบิ่ง มันได้มาตัวใดเนาะ ก็เลยมาถามครับผม นี่ครับผม ตัวนี้แหละครับ ตัวเดียวครับผมนี่ สามตัวครับ นี่ 457 ครับผม งวดนี้แหละครับ แล้วงวดที่แล้วถืกจักบาท งวดที่แล้วนี่
ถืก
ถืกจักบาท
30,000
30,000 โอ้ เพิ่นถืกเนาะครับเนาะ เลขฝาโลงครับผม นี่ครับ กับเลขหลายหม่องครับผม เพิ่นถืกมาเนาะ สองสามงวดแล้วครับ เพิ่นมาออกกล้อง ผมเพิ่นอายครับผมเนาะ บ่กล้า นี่แต่เสียงเอานี่แหละนะครับ แล้วก็งวดนี้ซื้อตัวใดงวดนี้ หนักตัวใด
นี่แล้วก็หนัก 457 นี่แหละ มันซื้อตัวเดียวนี่แหละ
แม่นบ่
แม่นอยู่
ตัวเดียวเนี่ย งวดเนี่ย
ตัวเดียวนี่แล้ว เพิ่นให้มาทำนี่เนาะ
นี่ครับ
นี่แหละจ้า
ตามนี่แหละเด้อครับผมนี่ ตามนี้นะครับเนาะ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม นี่นะครับเนาะ ก็มาถามครับผมว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับ นั่นล่ะ เป็นตัวใดครับเนาะ นี่ครับผม ได้มานะครับ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มางวดที่แล้ว 8668 ครับ อันนี้ก็เพิ่นให้มานะครับ สามตัวครับ ได้มาใส่
ห่วย
ฮะ
ได้มานำ
ได้มานำพระอาจารย์เนาะ เพิ่นให้มาเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา
เออ
68 ครับผม 86 นะครับเนาะ เลขฝาโลงเพิ่นนี่ วันนี้ให้มาใหม่ครับผมนี่ 4 ครับผม 5 ครับผม 457 ครับผมเนาะ นี่ครับ 457 ครับผมนี่
โอ้ย เลขมันมาตรงกันหลาย
บ่หลายดอก นี่ ฮัลโหล นี่ครับ นี่สามตัว 457 ครับผมนี่ ถามหลวงพี่เนี่ยหลวงพี่ มั่นใจบ่ เพิ่นเอามาน่ะ
โอ้
ได้มาเด้ เพิ่นได้มาเลย
70 เปอร์เซ็นต์
เนาะ
70 เปอร์เซ็นต์
อย่าว่า 100 ต่อเพิ่นนะลูกพี่เนาะ 70 เปอร์เซ็นต์ นี่ครับผม เพราะว่า
เสี่ยงมาสองมื้อ ฝันดีทั้งสองมื้อ
ครับ เพราะว่าเพิ่นให้มานะครับเนาะ นี่ครับ สามตัวครับผม 47 457 ครับผมนี่ 457 ครับ นี่ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ งวดที่แล้ว นี่ก็ลูกพี่ครับ อยู่บ้านเดียวกันครับผมเนี่ย นี่ครับ เพิ่นก็ให้มาเนาะครับเนาะ มาถามต่อครับผมเนี่ย ถามต่อ มาได้เลขตัวนี้ เอ้า มาถามแน่ มาถามแน่นี่ มันจังใส่เนาะเลขนี่ เพิ่นบ่กล้าออกกล้องครับผม เพิ่นให้มาซื่อเนาะเลขเนาะครับเนาะ นี่ครับผม เพิ่นบ่กล้าออกกล้องครับผม เพิ่นให้มาซื่อ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาแล้วครับผมเนาะ เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งครับ พระอาจารย์ครับผม งวดที่แล้วให้มาครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ 86 ครับผม งวดนี้ก็ให้มาแล้วครับผมนี่ สามโตแล้วครับผม 457 ครับผม นี่ครับผม เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อย่าว่ากันเนาะครับ ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เพราะว่างวดที่แล้วครับผม ให้ถืกมาครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ 86 เต็มๆ ครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ มาถามเนาะครับเนาะ เพิ่นได้เลขมาแล้วครับผม เลขฝาโลงเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วครับผม เลขฝาโลงถูกมาครับผม ถูกมาแล้วครับผม 86 ครับผมเนาะ งวดที่แล้ว ถ้าจำได้ก็ให้มาแล้วครับเด้อ งวดที่แล้ว 86 ครับผม งวดนี้เนี่ยเพิ่นให้ตัวใด
ให้ 457
457 ตัวเดียวเลยบ่
จ้า
ตัวเดียวเลยนี่ครับผม
457 ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย แล้วก็งวดที่แล้วให้เลขมันบ่
ให้มา
ฝาโลงเนาะ
ฝาโลงแหละ
เลขฝาโลงครับ งวดที่แล้วให้มา 86 ครับผม นี่ครับ กลางคืนเนาะครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ตอนนี้กลางคืนครับผม ตอนนี้เนาะ มาหาครับผม มาถามมันเบิ่งมันได้มาตัวใดเนาะ ก็เลยมาถามครับผม นี่ครับผม ตัวนี้แหละครับ ตัวเดียวครับผมนี่ สามตัวครับ นี่ 457 ครับผม งวดนี้แหละครับ แล้วงวดที่แล้วถืกจักบาท งวดที่แล้วนี่
ถืก
ถืกจักบาท
30,000
30,000 โอ้ เพิ่นถืกเนาะครับเนาะ เลขฝาโลงครับผม นี่ครับ กับเลขหลายหม่องครับผม เพิ่นถืกมาเนาะ สองสามงวดแล้วครับ เพิ่นมาออกกล้อง ผมเพิ่นอายครับผมเนาะ บ่กล้า นี่แต่เสียงเอานี่แหละนะครับ แล้วก็งวดนี้ซื้อตัวใดงวดนี้ หนักตัวใด
นี่แล้วก็หนัก 457 นี่แหละ ซื้อตัวเดียวนี่แหละ
แม่นบ่
แม่นอยู่
ตัวเดียวเนี่ย งวดเนี่ย
ตัวเดียวนี่แล้ว เพิ่นให้มาทำนี่เนาะ
นี่ครับ
นี่แหละจ้า
ตามนี่แหละเด้อครับผมนี่ ตามนี้นะครับเนาะ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม